มารีวิวมันส้มโอกินาว่านะคะ อันนี้จะเป็นปลูกดินทรายนะคะ หัวโตนะคะ นี่ค่ะ แต่ความฉ่ำจะสู้ ดิน ร่วนนะคะ ไม่ได้นะคะนี่ค่ะดินร่วนนะคะ มีความฉ่ำ ส่วนอันนี้จะเป็นดินลูกรังนะคะ มีหวานมากค่ะ แต่จะฉ่ำสู้ ดินร่วนไม่ได้นะคะ ดินร่วนนี่คือฉ่ำสุดแล้วค่ะ อันนี้จะหนึบเลยค่ะ หนึบ เหนียว หนึบหนึบนะคะ อร่อยหวานนะคะ ดินลูกรังนี่หวานนะคะ หวานสี ดินร่วนก็หวานฉ่ำนะคะ ส่วนดินทรายนะคะ จะได้ผลโตมากค่ะ หัวใหญ่นะคะ แล้วก็ได้น้ำหนัก นะ แต่เนื้อสัมผัสอาจจะมีความเป็นแป้งนะคะ สูงนะคะ กว่า ที่ปลูกในดิน ร่วนกับดินลูกรังนะคะ ก็หวานนะคะ หวานพอประมาณนะคะ อยากกินมันให้อร่อยก็ต้องดูที่ สถานที่ที่ปลูกด้วยนะคะ นี่ค่ะ ดินที่สุวินชา สมาร์ทฟาร์มนะคะ ก็จะมี สมาชิกกลุ่มอยู่หลายแปลงนะคะ ล็อตมันหวานก็จะมีทั้งแบบฉ่ำนะคะ แล้วก็แบบหนึบนะคะ แล้วก็มีแบบเอาไปแปรรูปนะคะ ต้องการขนาดผลที่โตนะคะ กลิ่นหอมมากค่ะ